นี่อาจารย์หนึ่งครับอาจารย์นิยดานี่ ทั้งพ่อทั้งลูก ประมาณ3คนนี่ครับรุ่นเก่าๆที่เหลืออยู่ นี่อาจารย์หนึ่งครับอาจารย์นิยดานี่
ระดับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีการใช่ไหมคะ
ครับ อันนี้คืออาจารย์นิยดาครับที่สอนทั้งพ่อทั้งลูกครับครับตั้งแต่รุ่นที่พ่อเอกยังเรียนอยู่มัธยมพนคอครับ
เอกอะไรครูเอกอะไรคะ Can you speak English? What your name?
ครับ
Mr. เอก
ครับเอกวัฒน์ศรีคำครับ
โอเค
ครับ
เลขที่เท่าไหร่
เลขที่จำบ่ได้ด้น
What is number?
ครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวด่วนอีกหนึ่งวันนะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ได้ทำการแสดงที่บ้านกุดโง่นนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ การแสดงเมื่อวานนี้นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ขึ้นทำการแสดงนะครับ กับชุดใหม่นะครับ ชุดแดงแรงฤทธิ์นะครับ เป็นชุดที่แม่นมติ๋มนะครับ ได้สั่งตัดเย็บให้แล้วออกค่าใช้จ่ายให้เลย เพื่อเป็นของขวัญให้แก่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับเป็นสีแดงนะครับ แต่งหน้าและใส่มงกุฎออกมาสวยมากๆเลยนะครับ สีแดงนี่เป็นสีที่น้องชื่นชอบส่วนตัวเลยนะครับ จะถูกจะแพงก็แดงเอาไว้ก่อนนะครับ
เกือบหาย <laughs> เกือบเสียอีกแล้ว เกือบเสียอีกแล้ว เดี๋ยวก็เจอ
และการแสดงด้านหน้าเวทีนะครับมี FC แฟนคลับจำนวนมากมายนะครับ มารอให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ และน้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นเหตุอีกแล้วครับ เป็นเหตุทำให้วัดแตกอีกแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ก็เก็บค่าบัตรนะครับ ได้เกือบ1ล้านบาทนะครับ และเจ้าภาพเซ็นสัญญาต่ออีก1ปีนะครับ จะจ้างปี 67 ก็ไม่ได้นะครับ เพราะสาวน้อยติดงานอีกแล้วนะครับ ปี 68 ก็เซ็นสัญญาต่อไม่ได้ ทำให้จะต้องเซ็นสัญญาต่อในปี 69 นะครับ เจอกันวันที่ 15 เมษายน ปี 2569 ที่บ้านกุดโง่นที่เดิมนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ โอ้โห อีก 3 ปีเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ สำหรับพี่น้องชาวศรีสะเกษนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับ เชื่อไหมครับว่ามีเจ้าภาพ 4 เจ้านะครับ มาเซ็นสัญญาด้านหลังเวทีนะครับ และทั้ง 4 เจ้าภาพคือจังหวัดศรีสะเกษทั้งนั้นเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นศรีสะเกษเพชรบ้านแพงอย่างแท้จริงนะครับ พี่น้องชาวศรีสะเกษนะครับ ให้การต้อนรับนะครับ เพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั้นทำการแสดงดีนะครับ ม่วนหลาย FC ทุกคนได้มาชมมาฟังต่างก็มีความสุข โดยเฉพาะมีน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มาเสริมเติมแต่งทำให้เกิดความประทับใจของพี่น้องชาวศรีสะเกษนะครับ สำหรับการแสดงเมื่อวานนี้นะครับ
มือนี้รัตนาพรหัวใจ ชายที่มาชมด้วยใจมา ฝากแฟนๆ เชียร์ให้เด่นดังให้สว่างดังใจตลอดมา ก็ศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อย
สำหรับการเต้ยลานะครับเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์ต้องจารึกเลย เพราะว่าปกติแล้วหมอลำเกือบทุกคณะนะครับช่วงเต้ยลานะครับก็จะมี FC นะครับนับจำนวนได้เลยนะครับด้านหน้าเวที แต่เมื่อวานนี้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสร้างประวัติศาสตร์นะครับมี FC แฟนคลับนะครับอยู่จนเลิกถึงเช้าเลยนะครับไม่ต้องพูดเยอะนะครับให้ภาพบรรยายว่ามี FC อยู่เยอะขนาดไหนเลยนะครับสำหรับช่วงเต้ยลาเมื่อวานนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นการสร้างความอบอุ่นนะครับของพี่น้องชาวศรีสะเกษที่มีให้ต่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับโดยเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับที่เป็นลูกหลานชาวศรีสะเกษ และในวันนี้นะครับหลังจากที่น้องทำการแสดงเสร็จนะครับน้องก็ได้กลับบ้านมาพักผ่อนนะครับแล้วก็ได้เดินทางมาโรงเรียนเก่านะครับนั่นก็คือโรงเรียนมัธยมโพนค้อนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมที่น้องเคยศึกษาอยู่นะครับแล้วก็พ่อเอกก็เป็นศิษย์เก่าที่นั่นเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นโรงเรียนของพ่อแล้วก็ของลูกนะครับ
สอนทั้งพ่อทั้งลูก ประมาณ3 คนนี่ครับรุ่นเก่าๆที่เรียน นี่อาจารย์หนึ่งครับอาจารย์นิยดานี่สอนทั้งพ่อทั้งลูก
มีระดับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดิการใช่ไหมคะ
ครับ อันนี้คืออาจารย์นิยดาครับที่สอนทั้งพ่อทั้งลูกครับครับตั้งแต่รุ่นที่พ่อเอกยังเรียนอยู่มัธยมพนคอครับ
เอกอะไรครูเอกอะไรคะ Can you speak English? What your name?
ครับ
Mr. เอก
ครับเอกวัฒน์ศรีคำครับ
โอเค
ครับ
เลขที่เท่าไหร่
เลขที่จำบ่ได้ดน
What is number?
ครับ ก็มีอาจารย์นิยดาอาจารย์พรหมาอาจารย์ศักดาครับอาจารย์รุ่นเก่าๆที่เคยเรียนนะครับ ตอนนี้
ก็วันนี้นะครับโรงเรียนก็มีงานศิษย์เก่านะครับน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้มาร่วมงานกับโรงเรียนนะครับและทางโรงเรียนนะครับก็ได้มอบเกียรติบัตรนะครับที่น้องเคยสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนนะครับนั่นก็คือรางวัลเหรียญทอง รางวัลระดับชาติรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับในการแข่งขันร้องเพลงไทยลูกทุ่งในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่70ปีการศึกษา 2565 นะครับระดับมัธยมศึกษา ซึ่งถ้าทุกคนจำได้นะครับ วันที่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับมาทำการแสดงที่พัทยานะครับ เป็นช่วงแรกที่น้องได้เข้ามาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พอรุ่งเช้านะครับ น้องก็ได้ขับรถ จากพัทยาไปจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพื่อไปประกวดร้องเพลงนะครับ แล้วก็ได้เดินทางกลับมาแสดงต่อที่จังหวัดโคราชนะครับ ถ้าใครเป็น FC ก็คงจำได้นะครับ ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนั้นมีความพยายามมากเลยนะครับ ในการไปประกวดแล้วก็กลับมาขึ้นวงกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง และคุณครูนะครับยังเล่าให้ฟังว่านะครับ เมื่อวันเด็กที่ผ่านมานะครับ เมื่อช่วงเดือนมกรานะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้มีโอกาสขึ้นมาร้องเพลงที่โรงเรียนนะครับ หลังจากร้องเพลงเสร็จนะครับ ก็เดินทางไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงหาบอสโจนะครับ เพื่อที่จะออดิชั่นนะครับ ในการ test เสียง test อะไร แล้วก็จนประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้นะครับ นี่คือความภาคภูมิใจของคุณครูนะครับ คณะครูโรงเรียนมัธยมโพนค้อและในวันนี้นะครับบอสโจก็ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับ ในฐานะผู้ปกครองคนหนึ่งนะครับ เพราะน้องอุ๋งอิ๋งอยากให้พ่อโจนะครับ มาเห็นโรงเรียนเก่าของน้อง และก็มาร่วมแสดงความยินดี และบอสโจก็ได้พูดคุยกับคุณครูนะครับ ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนั้นอยู่โรงเรียนเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ดื้อหรือเปล่านะครับ ตั้งใจเรียนหรือเปล่านะครับ บรรยากาศชื่นมื่นเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องชาวศรีสะเกษนะครับ ในวันที่ 24 นะครับ เมษายนนี้นะครับ ก็พบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ที่โรงเรียนมัธยมพลค้อจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่ที่น้องอุ๋งอิ๋งเรียนอยู่นี่แหละครับ เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์อีกครั้งนะครับ วันนี้น้องอุ๋งอิ๋งได้มาเยี่ยมโรงเรียนนะครับ มาร่วมงานศิษย์เก่านะครับ และในวันที่ 24 เมษายนนะครับ ก็จะได้มาทำการแสดงที่โรงเรียนเก่าเหมือนกันนะครับ โอ้โห เราก็ร่วมยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเลยทีเดียวนะครับ มีอะไรที่ให้เราน่าติดตามเยอะแยะเลยนะครับสำหรับสาวน้อยคนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
โรงเรียนมัธยม
มัธยมโพนค้อ
โพนค้อ
ครับ
ผมสิมารับวันที่24บ้านโพนค้อนี่แม่บ้านนี้เลยบ่
นี่เลยครับนี่มองนี่ครับนี่ครับสนามโรงเรียนเลย
สนามโรงเรียนนี่แหละครับ
โอ
ครับนี่
รับในสนามโรงเรียน้ครับ
สนามโรงเรียนเฮาสินี่นี่บ่โรงเรียนนี่เลยบ่
แม่นครับผมแม่นครับผม
ครับโรงเรียนที่อุ๋งอิ๋งเรียนอยู่นี่แหละ
อุ๋งอิ๋งก็เรียนตรงนี้
ครับ
พ่อเอกก็เรียนนี้
เรียนอยู่นี่ครับจบม.3อยู่นี่คือกัน
แม่นครับผม
โอ้ดีใจเลยครับภูมิใจเลย
ฉะนั้นครูนิยดานั่นสอนทั้งพ่อทั้งลูกเลย
คนนั้นเกษียณในการนั้นเกษียณ
โอ
ครูนิดากับครูศักดา
้ครูคนนี้
อืม
เกษียณปีนี้บ่ครับ
ใช่ครับ
ครูสอนอุ๋งอิ๋งแล้วก็สอนพ่อเอกด้วย
ใช่ครับทั้งพ่อทั้งลูก
สอนทั้งพ่อทั้งลูกโอ้ดีใจ เหลือแต่ที่สอนนุ่มโจยมนินตัวนี้มื้อนี้สอนผมก็ได้เด้อสอนเอียงให้เป็น ครับ
สุดท้ายนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ดีเลิศประเสริฐศรีด้วยนะครับ คลิปนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ